สตูลชาวเลอุรักลาโว้ยเกาะหลีเป๊ะเรียนรู้การสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารอย่างยั่งยืนและเศรษฐกิจชุมชนพร้อมใช้ภูมิปัญญาสร้างบ้านปลา หอยนางรมตัวใหญ่เท่าฝ่ามือสดๆจากท้องทะเลอันดามันจังหวัดสตูล ที่กลุ่มประมงชาวเลอุรักลาโว้ยบนเกาะหลีเป๊ะนำมาจัดวางเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวพร้อมซาชิมิปลาช่อนทะเลกุ้งมังกรหอยแมลงภู่ทอดจัดวางพร้อมเสิร์ฟให้นักท่องเที่ยวได้ชิมลิ้มรสความอร่อยใหม่และสดพร้อมผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาและสัตว์น้ำในทะเลให้ช็อปเป็นของฝากซึ่งเป็นผลมาจากการทำประมงแบบอนุรักษ์ของชาวเลอุรักลาโว้ยที่มีสัตว์น้ำทะเลตัวใหญ่ให้รับประทานตลอดทั้งปี และเพื่อเป็นการส่งเสริมและการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารและเศรษฐกิจชุมชนสำนักงานประมงจังหวัดสตูลได้จัดโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการสร้างที่อยู่อาศัยสัตว์ทะเลชายฝั่ง โดยการฝึกอบรมชาวประมงพื้นบ้านด้านการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งกฎหมายประมงและกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยดำเนินการจัดฝึกอบรมจำนวน 4 รุ่นมีผู้เข้าร่วมจำนวน 36 รายพร้อมโครงการประมงสร้างอาชีพชุมชนเพื่อการฟื้นฟูกู้วิกฤตโควิด -19 ซึ่งนายชูชีพธรรมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนางนงครานธรรมเพชรรองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสตูลร่วมเป็นประธานส่งมอบเครื่องมือประมงในครั้งนี้เช่นอวนลอยกุ้งอวนจมปูและอวนปลาทูให้กับชาวประมงพื้นบ้านบนเกาะหลีเป๊ะตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองจังหวัดสตูลโดยนายนิพนธ์เสนอินประมงจังหวัดสตูลกล่าวถึงการส่งเสริมกิจกรรมการทำในครั้งนี้พร้อมส่งมอบซั้งกอจำนวน 9 แห่งแห่งละ 150 ต้นจำนวน 3 แห่ง ที่บริเวณชายฝั่งอำเภอเมืองจังหวัดสตูล 3 แห่งที่บริเวณชายฝั่งอำเภอท่าแพจังหวัดสตูล 1 แห่งบริเวณชายฝั่งอำเภอละงูจังหวัดสตูล 3 แห่งบริเวณชายฝั่งอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลอีก 2 แห่ง โดยการวางซั้งกอในพื้นที่บริเวณหมู่ที่ 7 ตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองจังหวัดสตูลที่เกาะหลีเป๊ะเป็นแห่งแรก ด้านนายชูชีพธรรมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลกล่าวว่าโอกาสนี้ได้เดินทางมามอบเครื่องมือการทำประมงพื้นบ้านถูกกฎหมายตั้งแต่อวนกระชังและซั้งในทะเลเป็นการต่อยอดอาชีพให้ชาวประมงพื้นบ้านที่เกาะหลีเป๊ะหลังจากประสบปัญหาโควิดทำให้พี่น้องชาวประมงและอาชีพอื่นประสบปัญหาในการดำรงชีวิตเป็นการแบ่งเบาภาระได้ระดับหนึ่งซึ่งทางจังหวัดจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เพราะว่าเป็นการ ต่อยอดให้กับพี่น้องชาว ประมงพื้นบ้านในเกาะหลีเป๊ะนะครับ เนื่องจากว่า หลังจากที่ประสบปัญหาเรื่อง โควิด -19 มา ทำให้พี่น้องชาวประมง รวมทั้งอาชีพอื่นได้ประสบปัญหาเรื่องความเป็นอยู่นะครับในการดำรงชีวิตประจำวัน
ด้านนายนิพนธ์เสนอินประมงจังหวัดสตูลกล่าวในโอกาสนี้ว่าที่เกาะหลีเป๊ะมีประชาชนกว่า 1,000 ราย 300 ครอบครัว ทางประมงจังหวัดเองก็ไม่ได้ทิ้งชาวประมง เห็นความสำคัญให้โอกาสกับทุกคน ในเมื่อชาวประมงทำการประมงใกล้ฝั่งได้สัตว์น้ำที่ค่อนข้างสด จึงแนะนำชุมชนในเรื่องการแปรรูปอาหาร ทั้งปลาดิบปลาแห้ง เพื่อเพิ่มมูลค่าสร้างความยั่งยืนให้ชุมชน
ครับแน่นอนฮะในเมื่อทางชาวประมงเองเขาไปทำการประมงในพื้นที่ใกล้ฝั่งแล้วก็คือสัตว์น้ำค่อนข้างจะสด ทีนี้เราจะต่อยอดยังไง ผมก็คุยกับทางผู้นำชุมชนนะครับ ว่าเราต่อไปก็คือจะนำเรื่องของทำเรื่องของปลาดิบ หรือทำเรื่องของแปรรูปชนิดอื่นๆนะครับ เพื่อจะเพิ่มมูลค่าให้กับสัตว์น้ำที่นี่ แล้วก็สร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนนะครับ
ค่ะก็อยากขอบคุณนะคะที่ทางภาครัฐมามอบ อุปกรณ์ให้กับพี่น้องชาวเลอุรักลาโว้ยนะคะก็เป็นสิ่งดีเพื่อที่ให้กลุ่มที่เขาได้รับจะได้ มีอุปกรณ์เพื่อที่ต่อยอดนะคะแล้วก็สามารถที่จะไปหาวัตถุดิบมาให้กลุ่มแม่บ้านได้ทำเป็นโอท็อปนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะเอามาเป็นปลาแปรรูปนะคะที่มีในเวลานี้ที่เราเอามาโชว์ให้ทุกท่านได้ดูนะคะเพราะว่า กลุ่มแม่บ้านทุกชุมชนจะได้มีอาชีพค่ะเพื่อที่จะสร้างรายได้ค่ะ
สำหรับซั้งกอเป็นเครื่องมือที่มาจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีมาแต่อดีต โดยมีไว้เพื่อความสะดวกในการจับหรือการทำประมง โดยการนำซั้งไปทิ้งไว้ในทะเล นอกจากนี้ซั้งกอยังเป็นแหล่งอาศัยและแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำขนาดเล็ก ส่องใต้นิวส์รายงาน